ปอนไปทางไหนดีอะ เฮ้ยมันเจอผมปอนไม่ก็ มา โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับ The Mimic นะครับวันนี้เราจะมาเล่น chapter แรกกันเลยนะฮะโอเคเราไปเริ่มกันเลยเลยกว่า โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว แล้วมีไฟฉายไหม
ก็นี่ไงไฟฉาย
เอาไม่มีโคมไฟถือหรอโอเคแล้วไงต่อเราทำไงต่อนะ ที่นี่คือที่ไหนนะ
ที่นี่ก็คือที่ที่บ้าน
อ๋ออุ้ย
แบงค์ใครเท่าทาสีแล้วเอา แล้วเอาของมาไว้ตรงเผลอเหยียบสีแล้วเนี่ย
โอ้โห ทางเปลี่ยวๆนี้น่าเดินไปจริงๆเลย ทุกคนอย่าลืมลดเสียงด้วยนะฮะเวลาดูคลิปนี้
Okay.
เตือนไว้ก่อน
ระวังเจ้าของคลิปกรี๊ดแตก
ใช่ใช่ใช่ ไม่หรอกมั้งผมไม่คิดหรอก โอ้ ดูเท้าดิครับ ใคร ใครมาเล่นสีเนี่ย เฮ้ยเราด้วย
ไม่รู้
เฮ้ยเราเจอกับห้องขยะหรือเปล่าเฮ้ย ห้องนี้มี คีย์ แท่นบูชาเออเออไม่เนี่ย มันนี่เลย <laughs> แข้งผมเหรอ
เออเอา
โอ้ฉันน่าจะกลับไปที่โรงยิมไปโอ้ตรงนี้เราอยู่ที่โรงยิมแล้วนะฮะ คีโอต้นแดงๆฮะ โอ้วัตถุประสงค์ค้นหาชั้นใต้ดินโอเคฮะ คงไม่มีอะไรหลอนๆหรอกใช่ไหม
ไม่รู้
เดินไปทางไหนอะโอ้อะไรเนี่ย โอเคครับสรุปผมคืออ่านไม่ออกนะฮะแล้วปล่อยแล้วอย่าทำอย่างนี้กับผม <laughs> ทำไงต่ออ่ะปอน โอเคหัวเราต้องเดินไปเปรียบไปทางนี้แหละ เราจะต้อง
เดี๋ยวผมขอดูกระเป๋านะ
กระเป๋ากระเป๋าหน้าปล้นดีนะเนี่ย โอเคผมฝ่ายเราต้องเดินไปแล้วแหละ
ไปเลย
มันต้องมีอะไรบางอย่างใช่ไหม
ไม่ไม่มีไม่มี
เอ้ย โอ้หัวผม ท่านผู้ชมเป็นไงบ้าง
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
I don't know and I don't care
I don't care.
เฮ้ยอะไรอ่ะ เปิดผี
อะไรโอ้โอ้ว้าว
โอ
ว้าวไปไงดีบอลเอาไงดี
้
ผีมันมาจ้องมองเราอย่างเงี้ย เราควรที่จะไปทักทายเขาดีไหม
ไปไม่ได้ ออกไปได้
ไปได้เอาไปได้ไปได้ไปทักทายมันเถอะปะ ไปไหน
ไม่อยู่แล้ว ตัวใครตัวมันไง
เอ้ย ตกใจหมดเลย ปอนไปทางไหนอ่ะเฮ้ยตู้มันวับ
อุ้ย
อ้าวทางไหนเนี่ยเฮ้ยมืดมากโอ้ปอน
อ๋อ
โอ้คุณผู้ชมเห็นนั่นไหมอะไรไม่รู้แดงๆวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยไกลมากไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นเรื่อยๆ
ขอกินน้ำแดงหน่อย
วิ่งไม่ได้ละ พี่ โอ้ว้าวผมวิ่งละ
เฮ้ย
โอเคโว้ เดี๋ยวอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมไม่ชอบด่านนี้เลย
โอเคเรากำลังเดินไป เอ่อในแถว ในเมืองนะฮะโอเคเราเจอกับบันได ตกใจแทบตาย
ฮะ เกิดอะไร
ขนลุกเลย ไม
เกิดอะไรขึ้น
่ เมื่อกี้ผมไม่ชอบ โอ้
มาต่อไปเราก็คือ
อะไรอ่ะเมื่อไหร่จะจบเนี่ยโอ้ไม่
ด่าน หากุญแจที่ประตูที่ซ่อนอยู่
ใช่เราต้องหากุญแจครับคุณผู้ชม ซึ่งผมอ่านญี่ปุ่นไม่ออก ไปเลย
ถ้างั้นตามผมมา
ผมต้องให้คนที่เล่นเป็นช่วยผมนะฮะ
วิ่งแบบวิ่งแบบ ไม่อยู่
โอ้เมื่อกี้ผมโดนผีกระชากหัวใจไปรอบนึงเจอแต่คีย์ เจอคีย์แล้ว ไงต่ออ่ะ
วนกลับไปที่เดิมไม่ได้
มันมืดมากเลยวิ จะทำอะไร
บูดูขวาที่คุณดูขวาไว้
โอเคเราจะไปช้าๆเงียบๆนะฮะเพื่อความเนียน
เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ข้างหน้าเรามั้งเนี่ย เฮ้ยเสียงปอนเสียงหน้าเราเลยมาเร็ว
ว้าย
ไป ปอนไปทางไหนเดีย เฮ้ยมันเจอผมปอนไม่ก็ มา โอเคโอเคโอ้โหรอดพอที โอ้ คุณผู้ชม ผมขี้ขลาดมากเลยอ่ะแล้วปอนอยู่ไหนอะ ฮัลโหล อันนี้จบยัง chapter แรก
ยัง
อยู่ไหนอะ
ผมมาเอากุญแจเฉย
ไหนเอาด้วย
ข้างบนเลย
key อ่ะได้ key มาแล้วครับท่านผู้ชม โอเคไปไงต่ออ่ะ
คราวนี้จะมีผีอยู่นะ
โห งั้นเหรอ แล้วจะไปทางไหนดีอ่ะมันมีอยู่ทางแยกอ่ะสองทางแยก โอ้ถ้ำละหาประตูเพื่อใช้กุญแจโอเคเราต้องหาประตูครับ
ใช่
โอ้แล้วนี่ตัวอะไรล่ะเนี่ย หน้ากากเหมือนเจสันเลยนะ
อันนี้ยังปลอดภัย มีเบาะแส
มีบางสิ่ง
ข้างในนี้มีเบาะแส
เราเข้าไปเลยไหม
เข้าเลย
โอเคผมเข้าไปดูนะ อิว อ้าหัวผม โอ้ไม่คุณผู้หญิงคุณเป็นไรอ่ะโอ้โหเขาเดินอันดับไหลแน่เลยเราต้องห้ามเลยเขาดิ
ไม่เขาเผลอกินน้ำแดงแล้วสำลักตาย
<laughs> งั้นเหรอ ไหนผี
น่ะคุณเห็นข้างหน้าไหม
โอ้ โอ้ไม่นะ มันต้องจำ
ตัวนู้นเลยอะ
มันต้อง jump scare เราได้แน่เลย
ใช่ตัวนั้นเลย
ตัวไหน
เนี่ยเนี่ยตามผมมานะวิ่ง สามสองหนึ่ง
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าห้ามชนมันใช่ไหมเนี่ย ใช่ชนได้ โอเค เออตรงนี้อ่ะ ไม่น่ามี ข้างหน้านี้วิ่งเลย เฮ้ยมันหลบผีเออเมื่อกี้กระตุกเลยมันหลบผีไปแล้วจ้า นะไม่มีเลยไปดีกว่าไม่วิ่งไม่หยุดละมีผีเสื้อด้วย
ครับไปแล้วไม่อยู่แล้ววิ่งเว้ย
Speedrun อ่ะ โอ้ไม่มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีคนตามมา
ไปละไปละรีบขึ้นรีบขึ้นบ้าน โอ้โห ที่นี่แบบบ้านแบบ
ฉันน่าจะเช็ค
โคตรใหญ่และแล้วเสียงอะไรอ่ะ
ว่า อะไรอยู่ข้างล่าง
ขอให้เราไปเช็คไปเช็คไปเช็คดูใช่ไหม โอเค
ใช่ ใครเขาขุดเอาไว้เนี่ย
น่าดี กำลังเดินเข้าไปแล้วก็เจอประตูกับบานหนึ่งนะฮะ ชนเข้าไป
หลบหนีโรงแรม
โอเคแล้วก็ มาอยู่ตรงที่หลบหนีโรงแรมแล้วนะฮะ ซึ่งมันก็ โอ้ ทางเดินคือเปล่าเปลี่ยวมากเลยอ่ะไม่กล้าเดินไปเลย
เปล่าเปลี่ยวแต่ผมกล้าหาญ
โอ้ย
โอ้
อีกแล้วเหรอหัวใจผมมันช่างโอ้
โห
นายเป็นไรไหม จะเป็นกลิ่นน้อย มาเถอะมาเถอะปะ
หยุดกีรีใส่เขา
โอ้เรามีลิฟต์ด้วยนะฮะ โอ้ไม่ เฮ้ยนั่นคือ นักดนตรีใช่ไหม ทำไงดีอ่ะเอ้ยเฮ้ยปอนเอาไงดี
มันจะหยุด มันมันจะหยุดแบบนี้วิ่งเลยเว้ยเร็ว เดี๋ยว
ผมรอดละ
วิ่ง
อาอ่าเขาตามผมมาแล้ว
โอเค่
ให้ต่อดิ
มันตามมันตามช้าๆไม่ต้องกลัวหรอกเนี่ยเดิน moonwalk เลย
ด้านหน้ามีอะไรไหมเฮ้ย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 
เฮ้ยมันเร็วมันเร็ว
สวยละ โอเค อยู่เขาวงกตอันเบิ่มๆนะฮะ มาเร็ว
เมื่อกี้ไม่น่าเล่นกับเขาเลย
เออนั่นดิ
speedrun มาอย่างไว เชื่อใจผมจำถึงจะจำไม่ได้อะ แต่ก็ผ่านแน่นอน
อย่างนี้จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย แล้วถ้ามันมาหาเราทำไงดีอะ
ก็ตามเขาไปเลย
อ๋อว้าวไม่ใช่เขาวิ่งมาหาเรานะเว้ย
ผมว่าไม่ใช่
เอ้ยเขามาแล้วบอลวิ่งไปทางไงโอ้
อุ้ยโอ้โห
เออตกใจหมดเลย ไม่ไม่ใช่วิ่งกลับมานะ
ดูให้หน่อยทางขวาเราต้องไปทางขวา ช่องแวบ
แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้ย
อะไรอะไร
เสียงอยู่ทางขวาซ้าย
อุ้ยใช่ด้วย
แบงค์ วิ่งตรงไปอย่างเทพไปแล้
Hello guys.
ว
มันมาแล้ว ออน
หักขวา
มันมาแล้วเร็วมากเร็วมาก ไม่กล้าหันไปดูละ
หักซ้าย
ออน
ชิบหายกลับกลับกลับ
โอเคโอเคมันมันไม่ตามมันไม่ตาม
กลับไปทางเดิม
ทางไงต่อ เกือบละ
ทางนี้เชื่อใจ เชื่อใจผม
โอเค
ถึงจะจำไม่ได้แต่ก็จำเส้นทางได้เหมือนเดิม ต้องใช่แน่ๆ
ใช่หรือไม่
อู
Yes
้
Oh my god รอดอย่าผีตัวนั้นสักที ใจแทบขาดเห็นหน้ามัน คุณระบายอากาศเข้าไปในที่ไม่รู้จักในการค้นหาเพื่อนของคุณ คุณจากการเพื่อหลบหนีจากโรงแรม หรือคุณคิดว่า โอ้ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ลงไปไม่ได้ด้วย โอ้โหทางเดินเปลี่ยวๆผมไม่ชอบมันเลย
โอ้เขาจะพาเราไปปิกนิก ปิกนิก
อ๋อปิกนิกปิกนิกทำไมคุณเดิน moonwalk ล่ะ ฉันอยู่ที่ไหนใช่ใช่ฉันอยู่ที่ไหน แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่ หูผม
อ๋ออ๋อทางไหนเป็นทางไหนอะ
The Imperial Parade Arrest โอ้
อุ้ย ทำไมหน้าคุณเป็นแบบ
เฮ้ยท่านผู้ชม เราจบแล้ว chapter แรกจบแล้ว โอ้ในที่สุดท่านผู้ชม
chapter สองอาจจะเจอหมาน้อยนะ ถ้า
โอ้ไม่นะ
ถ้า ถ้าไลค์ ถ้าไลค์ถึงหนึ่งพัน
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเว็บเพจเนี่ยเนาะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะโอเคถ้าถ้าอยากให้เล่นอีกก็กดไลค์เยอะเลยละไปละแค่นี้แหละ